สวัสดีค่ะ สวัสดี Pride Month นะคะ เดือนแห่งการเฉลิมฉลองความหลากหลายทางเพศนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสร้างบ้านที่ใช้ธีมสีของธงต่างๆของ Pride Month นะคะ The Sims เนี่ยเขาได้อัปเดตสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับงาน Pride นะคะ ก็คือพวกสายรุ้งธงต่างๆนะคะ ไปในเดือนเมษาเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะมีเตียง เตียงคู่ แล้วก็เตียงเดี่ยวนะคะ มีหลากหลายสี ธีมก็จะเป็นตามธงของ เอ่อ แต่ละสีของการ represent เพศต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีธงอันนี้ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ธงอันนี้ด้วย แต่อันนี้คือแบบสีเยอะมาก ถ้าเราจำผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ หรืออันนี้อาจจะเป็นอันเก่าแล้วไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการสุ่มวงล้อจาก สวอช ของธงตัวนี้เนาะ แล้วเราก็จะสร้างบ้านตามธีมสีของธงที่เราได้เลยนะคะ มันก็มีทั้งหมด สิบสอง สีใช่ไหม มา เรามาเริ่มหมุนวงล้อกันก่อนนะคะ อ่า อันนี้คือวงล้อของเรา มีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองนะคะ ได้ทำการชัฟเฟิลไปแล้วเรียบร้อย มาดูกันว่าจะได้เลขที่เท่าไหร่ อื้อ เลข เลขสองนั่นเอง เลขสองก็ โอ้ my god ก็จะเป็นน้ำเงินชมพูม่วงแล้วกัน สามสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านจะออกมาเป็นยังไง ตัดภาพมาที่ Copperdale นะคะ ล็อตนี้ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เราจะมาดูกันว่าบ้านสีน้ำเงินชมพูม่วงนั้น เราจะสร้างออกมาเป็นยังไงเนาะ ไม่ได้จำกัดแพ็คด้วยนะ เริ่มกันที่ เอาแบบน่ารักน่ารัก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เออ อันนี้ อ่ะ เข้าบ้านมา เป็นโถงนิดนึงไหม แล้วก็ อืม เล็กๆ เล็กไหม รู้สึกบ้านเหมือนเดิมอีกแล้วนะเนี่ย อ่ะ ยกขึ้นมาหน่อย ปุ๊บ ประมาณสองขั้นพอ แล้วมีทางเข้าหน้าบ้าน เป็นโค้งๆเล็กๆได้ไหม หรืออันนี้จะเล็กเกิน ปุ๊บ เออ โอเค แต่อันนี้ก็คือเราจะเดินขึ้นไม่ได้ถูกไหม อ่ะ ลงมานิดนึง โอ้ ปึ๊บ แล้วข้างบนก็แบบมีแค่นี้พอ เออ หน้าต่างมีแล้ว โอเค ชึบ ชึบ อุ้ยมันมันดูใหญ่โตจังเลยอ่ะเนาะ ดีไหม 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 ปึ๊บ อุ้ยน่ารัก เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ โค้งๆหน่อยเนาะ ถ้าบ้านสี อู้ สีชมพู บ้านสีชมพู เอา half wall มาทำเป็นรั้วแทน แล้วบันไดขึ้นทางไหนวะเนี่ย คน trim ขอเป็นสีแบบสดใสสดใสไปก่อนละกันเนาะ หลังคาถ้าเป็น อืม อืม นี่ไง ชมพูน้ำเงินนะ ถ้าเราใช้ขอบดำใช่ไหม เพราะฉะนั้น trim ตรงนี้ก็ควรจะเป็นสีเข้ม มาดูประตูสิ อืม มันจะออกมาเป็นแนวไหนนะ <laughs> อันนี้ประตูของ glowing นะคะ ลองดู ต่างเราเอาสีธรรมดา อุ๊ย นี่ไง มีสีชมพูอันนี้ อืม โอ้ ได้แล้ว ได้อย่างที่อยากได้แล้วจ้า อุ๊ย อันนี้ดีกว่า เปลี่ยนใจ อืม บันไดขึ้นจากข้างนอกเนาะ มาขึ้นทางนี้ เฮ้อ ทำยังไงล่ะคะ ทีนี้ บันไดมันมีบันไดที่ นี่ไง เบสเกม บันไดสีน้ำเงินมา นี่มันต้องขึ้นอย่างนี้ ราวกันตก ปึ๊บ โอ้ย ได้เด้อ จริงๆถ้าอันนี้ก็ได้อะ สีมันจะได้เดียวกันอะ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนตลอดเวนะคะ ข้างนอกประมาณนี้นะคะ พื้น พื้นขอเป็นพื้น พื้นหน้าบ้านเป็นพื้นไม้แล้วกันเนาะ ด้วย my god เอาสีธรรมดาพอแล้วกัน มันจะได้ตัดกันระหว่างความฉูดฉาดแล้วก็ความธรรมชาตินะคะ อันนี้ทำเป็นแบบนี้ เสา เสา และคาน และคาน อ่ะ ชมพู เราลืมห้องน้ำแหละทุกคน ประจำเลยอะ ขอเป็นห้องน้ำเล็กๆตรงนี้แล้วกัน แล้วเรามาดูที่ห้องครัวกันก่อน ขอใช้เป็นเบสเกม ที่เขาเพิ่งอัพมาใหม่ไม่นานเหมือนกัน ก็คือเตา base game นะคะ sink เป็น แคช อันนี้ดีกว่า แพ็คใหม่ เอ่อ Kitchen Clutter อันใหม่ที่มีจานวางอยู่ข้างใน ทำไม <laughs> Upper Cabinet Base Game เหมือนกัน ถ้าเรา hood ดูดควันขอเป็น Home Chef ไหม เอาแบบธรรมดา ปึ้งไป เรียบร้อย น่ารัก กรุบกริบ เครื่องตรวจจับควันไฟปึ๊บ สัญญาณการขโมยต้องอย่าลืมเอามาติดหน้าบ้าน ของตกแต่งเนี่ย อยากจะใช้แพ็คนี้เลยยังเห่ออยู่นะคะ แพ็ค Kitchen Clutter ที่วางจานอันนี้ สีฟ้าอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยสำหรับตรงนี้ สำหรับเคาน์เตอร์ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมี island ตรงนี้ เอาเป็นตรงกลางเลยแล้วกัน เวลาเดินเข้าจะได้เดินเข้าได้สองทางแบบนี้นะคะ โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ เอาผ้ากันเปื้อนกับรูปภาพมาติดแล้วกัน อ่า สีฟ้าแล้วกัน เพราะว่าไม่มีใช่ไหม แล้วก็ถังขยะ เอาเป็นสีไม้ธรรมดาก็แล้วกัน ปึ๊บ กินเสร็จก็เอามาทิ้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปล้างจานตรงนู้น ไฟมาลองมาติดไฟกัน อันนี้แล้วกันเนาะ ไว้บนเคาน์เตอร์ ซึ่งไฟสว่างดีมาก สีเข้ากันด้วยแหละ ออกมาทางนี้เป็นห้องนั่งเล่นแล้วกัน ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ทีวีอยู่ตรงกลาง เอาเป็นทีวีรูปภาพแบบนี้แล้วกัน เอาแคนดิเดตออกมาก่อนนะคะ เอาอันนี้แล้วกัน เออ ดูเข้ากว่า ดูลูกกวาดกว่านะคะ ม่วงนี้แหละ อันนี้อะไรนะ high school ไหม แล้วเป็นเก้าอี้เดี่ยวสองข้างแล้วกัน น่าจะเข้ากว่า อืม Nifty Knitting ข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างหนึ่งเอาเป็น Poof แล้วกันนะคะ Life and Death น่ารักไหม นั่งดูทีวีกันแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ โต๊ะกาแฟเอาเป็นกระจก เป็นของ High School Year เช่นกัน โอ้ เป็นสีรุ้งด้วยนี่แหละ น่ารักเลย แบบให้มันอย่างเงี้ย Sleek Bathroom อันนี้ ทำยังไงให้กลางคะ อ่า นี่ไงกลางแล้วนะจ๊ะ โอ้ยมันใหญ่อะเนาะ มันเดินชนแน่เลยอะ เปลี่ยนใจรอบที่ร้านปะ อ่ะ เปลี่ยนใจรอบที่ร้าน Cozy Kitchen เออ ดูไม่ชนมากกว่า ก็นี่อาจจะมีการเล่นเกม ถึงแม้ว่าจะไม่มีเครื่องเกมวางอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร พรมพรม เอาพรมน่ารักน่ารักเลย น่ารักกกเลย หรือเอาเรียบๆมันจะได้ไม่แย่งซีนนะ อันนี้ก็อะไรนะ Cozy Gamer อ่า สีฟ้า นี่ เอาไฟแบบเดียวกันแล้วกันเนาะ แต่ว่าไม่แต่เอาสีเดียวกันเลย เออ จะได้ดูมีความการ์ตูนการ์ตูนนิดนึง จัดโซน foyer มีพรม welcome หน้าบ้านจากแพ็คฟอเรนนะคะ ฮัลโหล welcome มันหันทางไหนไม่รู้อะชูแร็กอย่างนี้ได้ไหม มันจะกินเสาไปนิดนึงเนาะ กระจกอันน้อยมาติดตรงนี้แล้วกัน เอาไว้ดูตัวเองก่อนออกจากบ้าน เออ สีฟ้าแบบนี้ ฟ้าฟ้าเทาๆ ก็ติด ติดไฟหน้าบ้านไปนิดนึง อันไหนคือสีม่วงอะ น้ำเงินไหมอันน้ำเงิน อ่ะ เข้าบ้านมาเจอไฟอันนี้ปุ๊บ มีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ เอาเป็นต้นอะไรดีล่ะ ต้นนี้ไหม ต้นนี้ดีกว่า ใช่ต้นไทรใบสักไหมต้นนี้ มีลูกตรงนี้นิดนึงแล้วกัน คัพเค้กหดนิดนึง เอาสีฟ้าดีกว่า มันจะได้ตัดกันหน่อย โอเค ไปมาดูผ้าม่านซิว่าอันไหนมันจะเข้า อืม ผ้าม่านฟ้าผ้าม่านจะได้ตัดกับพื้นสีม่วงไหมลองม่วงฟ้าเหรอเล็กไป อันนี้เหรอเล็กไป อันนี้เหรอนี่ได้นะมันจะได้ตัดเหรอไม่งั้นม่วงไปหมดก็จะเหี่ยนโอ้ว่าจะเป็นม่วงแบบนี้ค่ะม่วงแบบนี้ค่ะอ่ะมีอะไรอีกอุ้ยดูไฮโซเลยอ่ะมีเหรอไฮโซเนี่ยอืมอันสั้นๆมีไหมนี่ไหมอันนี้สีฟ้าสีฟ้าอันนี้กันนะใครคุยอะใครคุยอะนี่ก็มีของเยอะนะอุ้ยอันนี้ไง โอ้อันนี้ดีกว่า growing together จะได้ดูมีความประตุงประติง เอาเรียบๆแล้วกันสองข้างจัดไป ส่วนตรงนี้เอาเป็นมูลี่แล้วกัน ชอบ นี่นี่ cottage อ๋อไม่ใช่หน้าต่างมันต้องลงมาอีก ไปหน้าห้องน้ำหันไป ปึ้ง เดี๋ยวเอาตรงนี้มีโต๊ะหน่อยดีกว่าโต๊ะที่มันเป็น accent table ที่มันจะวางโชว์ของได้น่ารักน่ารัก มันก็จะม่วงเกินเนาะ อืม เป็น base game อันนี้แล้วกันนะคะ สีฟ้านี้ อืม แล้วก็ตกแต่งไปตาม step ต้นไม้หนึ่ง sculpture หนึ่ง sculpture น้องหมูเด้งสีม่วงหนึ่ง แล้วก็โคมไฟหนึ่ง อันนี้คือ step ของเรานะ เวลาตกแต่งอันเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราลองสลับดูอีกทีว่าอันไหนมันควรอยู่ตรงกลางอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ business and hobby สีชมพู ก็โอเค แต่รู้สึกเหมือนตรงนี้ก็ต้องมีต้นไม้อีกหนึ่งต้น Business and Hobby อีกแล้ว ของเขาดีอะเธอ เอาสีที่มันธรรมดาหน่อยแล้วกันเนาะต่อไปมาดูห้องน้ำกันต่อนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงเห่ออยู่กับเนี่ย sleek bathroom อ่ะ เปลี่ยนบ้างไหม ใช้อันอื่นบ้างดีกว่านะ ใช้ base game บ้างดีกว่า base game ก็เป็นอันที่เขาเพิ่มขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะ ก่อนที่ Business and Hobby จะออก อ่ะ ถ้าผนังสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราเปลี่ยนพื้นให้สีอ่อนลง เอาสีขาวล้วนไปเลยแล้วกัน โอ้ อันนี้ซิงค์อันนี้น่ารัก ไม่ <laughs> น่ารักแต่ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้กำจัดแพ็ค จำกัด โอ๊ย ติดช่องไหนมาคะเนี่ย <laughs> High school ไปแล้วกัน ปึ้ง ขวดน้ำยาล้างมือ สีม่วงก็ได้อะ ปึ้ง ไปที่ช่วนใหม่ มีที่ขัดส้วมอยู่ตรงนี้ ปึ้ง ต้นไม้ ปึ้ง ไฟห้องน้ำเนาะ ขอเป็นตัวธรรมดานี้แล้วกันเนาะ นี่สว่างดีและสว่างจ้าเลยจ้า จ้าจ้าเลยจ้า พรมห้องน้ำ พรมห้องน้ำ ปึ้ง สีน้ำเงินแล้วกัน หดนิดนึงดีกว่า เออ มันจะได้ดูแบบ เออ ข้างล่างเสร็จแล้ว ขึ้นไปที่ชั้นสองกันค่ะ ห้องน้ำเป็นสีชมพูไหม เป็นพื้นของ Cozy Bistro ผนังเป็น Sleek Bathroom แล้วกัน ทำใจไม่ได้เลยกลับมาใช้ Sleek Bathroom เหมือนเดิมชอบมากนะคะ ผนังสีน้ำเงิน พื้นสีออกขาวๆครีมครีม อ่างอาบน้ำกับ shower เราขอใช้เป็นแบบเซตเดียวกันแล้วกันเนาะ มันจะได้ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ เอาเป็น base game ก็แล้วกัน สีฟ้า ซึ่งเราจะยัดมันเข้าไป งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีขาวธรรมดาแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่ตัดกันมาก นี่ ขออนุญาตใช้เป็นอันเดิมแล้วกันนะ เนี่ย Sleek Bathroom อ่ะ มันดื้ออ่ะ ซิงค์เดี๋ยวเอาเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้ Growing Together ค่ะ กระจกเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ของใช้ตกแต่ง Sleek Bathroom ต่อค่ะ <laughs> มันหยุดไม่ได้เลยจริงๆ สีน้ำเงินนะ อืม ปึ้ง ปึ้ง นี่ พรม ปึ้ง เท่ห้องน้ำ เตียงเดี๋ยวเราก็จะใช้เตียงที่เขาอัปเดตมากับ base game เลยเนาะ โอ้ กลางห้องเลยแล้วกัน ปึ้ง หน้าต่างอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย อยู่ตรงนี้ดีกว่า แล้วอันนี้ก็มานี่ เออ นี่ ข้างหนึ่งเป็นไฟตั้งพื้นดีกว่า อยากใช้ไฟตั้งพื้นจัง มันเหมือน Cozy Kitsch สีฟ้าเหรอ สีฟ้า สีฟ้าก็ได้ ปึ๊บ ไป ส่วนข้างนี้ อู้ สีสวย นี่นี่ High School Year สีเข้ากันพอดีเลยนะคะ โคมไฟที่ตั้ง จริงๆ เซต High School นี่เหมาะอยู่นะ สีม่วงอะ เออ มันจะได้เป็นแบบสายรุ้ง สีรุ้งอย่างนี้ มีโต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้โต๊ะหนึ่งก็น่าจะดีนะคะ เป็นโต๊ะของโต๊ะเล็กโต๊ะเล็กที่เป็นอันเดียวก็จะมีอันนี้อยู่ Parenthood ก็โอเคนะ โอ้ สีน้ำเงินหรือสีม่วงดี สีชมพูมีไหมโอ้ ชมพูหวานไป สีน้ำเงินดีกว่า เก้าอี้เล่นคอมเหรอ ชมพู นี่ดีกว่า อ่ะ มีสีสี ลูกกวาดลูกกวาดนิดนึง แล้วก็เอาคอมพิวเตอร์เครื่องเล็ก นี่ละกัน โน้ตบุ๊กจาก Stranger View หนึ่งเครื่อง แล้วก็สารพัดของกุ๊กกิ๊ก Comfy Gamer เขาก็จะมีที่เก็บแต่ว่ามันใหญ่เนาะ มันต้องเป็นโต๊ะใหญ่เนาะ งั้นเราใช้แค่ที่เก็บปากกาอันกระปุกกระปิกแค่นี้พอนะคะ แล้วก็อันนี้ไปก่อนอะ ปึ๊บ ไฟนีออน เออ เดี๋ยวนะ ถ้ามี pegboard อะ pegboard เพราะว่า เออ pegboard ใช่ไหม อันนี้เทียนหอมอะ ซีเรียลปะ ในซีเรียล กล้องถ่ายรูป สีม่วง หนึ่งกรูป มีสติกเกอร์ สีฟ้า วางไว้บนโต๊ะตรงนี้แล้วกัน หนึ่งกรูป หนังสือ หนังสือ อ่ะ หนังสือ หนังสือวางไว้ข้างบนดีกว่า เดี๋ยวมันติดไฟ โอเค ไฟติดผนังเหรอ Growing Together สีชมพู ติดไว้ตรงนี้ ต่อไปก็พรมสักหนึ่งผืน ที่มันจะครอบคลุมทุกพื้นที่ อืม ไม่ดี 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 สีม่วงมันก็จะเยอะไปไหม หรือว่าจะใช้พรมสองผืนสามผืน คุยกับตัวเอง เออ อันนี้ก็น่ารักนะ เข้มไป อืม ไม่ออกเขียว นั่นนี่ก็ไม่ก็เป็นตัวออกสีเทาได้เลย อ่ะไม่ไม่ไม่ โอ้โหสีฟ้าเยอะเนี่ย โอ้สีฟ้าเยอะมากเลยค่ะ ดูเข้มไป เนี่ย โอเคนะคะ ตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็ได้นะ มันเป็นไม้ใช่ไหม เออ อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ อ่ะ ต่อไป มาที่ม่านนะคะ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า ชมพูม่วงพอดี โอเค ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เอารูปมาติด นี่ เออ ต่อไปเป็นไฟค่ะ อ๋อ มันจะเดินได้ไหมอ่ะ ประเด็นอ่ะ น่ารัก สองอันแบบนี้ เออ สว่างแหละ เรียบร้อย เดินได้แหละ มีช่องให้เดินหนึ่งอันตรงนี้นะคะ โอเค ต่อไป ห้องเบบีหรอ แต่เตียงถ้าเป็นเตียงเด็กเลยอ่ะ มันยังไม่มี เพราะฉะนั้นเราคิดว่าน่าจะเป็นเด็กที่ไปโรงเรียนแล้วดีกว่า นี่สีเนี่ย ก็คงจะเป็นโทนเดียวกันเนาะ ก็เป็นโทนเดียวกันไปเลย เอานี้ดีกว่า ก็ติดผ้าม่านไป น่ารัก น่ารัก ย่อแล้วกัน มันน่าจะนี่ ย่อหนึ่งทีติดอย่างนี้ได้ มีตู้ก่อน นี่ไง เออ รูปแพ็คไอศครีม อ่ะ วางไปแบบนี้ แล้วก็มีโต๊ะ อ่ะ อันนี้แล้วกัน เก้าอี้เด็กทำกันบ้าน โอ้ สีฟ้า อ่ะ มันเข้ากันกี่โมงอ่ะ อันนี้ก็ไม่เข้าเลยอ่ะ ใช้ตู้เดียวกับ อ่ะ อันนี้ใช้ตู้เดียวกับข้างนอกแล้วกัน แต่เปลี่ยนสีไหม เออ ชมพูไปเลยละกัน นี่ ชมพูไปเลยละกัน อ่า เปลี่ยนโทนแล้วค่ะ อยากได้หนังสือมาวางไว้ข้างบนนี้ เพื่อที่จะได้ดูแบบเรียนหนังสือนะคะ ที่ใส่ปากกา Comfy Gamer นิดนึง สีชมพู แล้วก็มีไฟ ไฟอันนี้ ไฟในห้อง เดี๋ยวขอเปลี่ยนไฟในห้อง เป็นไฟ season อันนี้แล้วกันนะคะ เออ แล้วก็พรม พรม base game ตัวนี้ก็น่ารักดีนะคะ ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่ นี่ แต่ทีนี้ตรงนี้มันโล่งใช่ไหม เราเอาตู้เสื้อผ้าเป็นโทนม่วงแล้วกัน โอเค แล้วอาจจะต้องใช้พรมอีกหนึ่งผืน Snowy Escape ไปเลย อาจจะวางสองผืนแล้วกัน ไฟนี้ดีกว่า ใช้ไฟเดียวกัน ปึ้ง ตรงนี้มันอาจจะมืดไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอารูปอะไรมาติดตรงนี้ เราเอาธง ธงนี้ใส่รูปเพิ่มไปหน่อยแล้วกันนะ อาจจะเป็นนี่ ม่านตรงนี้ขอเป็นม่านทึบนิดนึงก็แล้วกันนะคะ สีม่วง โอ้ อันนี้แล้วกันสีเดียวกับข้างนอกเลย อ่ะ โอเค Pictures on the wall อ่ะ ไฟสำหรับเด็กกลัวผีไหม เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน เออ มาดูข้างนอกกัน ขออนุญาตสร้างตอนกลางคืนแป๊บหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าเราใส่ไฟแล้วมันจะออกมาเป็นประมาณไหนเนาะ นี่อะ ปึ้ง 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 แค่นี้พอ ทีนี้เดี๋ยวเราจะแต่งโซนนอกบ้าน แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ และนี่ก็คือ Final เสร็จแล้วคือแบบแฟนซีมาก แต่งสวนให้มันมีทั้งม่วงชมพูแล้วก็ฟ้านะคะ สวยไหม เย้ เรียบร้อย อ่ะ ก็คือต้นสีม่วงนี้จาก Love Struck แล้วก็ เอ่อ อ่างอาบน้ำนกทางนี้แล้วก็มีสวนนิดนึงเนาะ แต่ตรงเนี้ยไม่ได้ใส่อะไรมาก เพราะว่าไม่อยากจะให้มันบดบังทัศนียภาพไปทางโน้นเนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะได้กลมกลืนไปกับ เอ่อ ทิวทัศน์ด้านนอกด้วย แล้วก็เดินลงไปทางนี้ได้นะคะ โอเค ข้างหลังก็มีที่ปลูกผักแล้วก็วาดรูปทางนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วถ้าใครชอบบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถโหลดได้ที่ Gallery ไอ ดี Double S แล้วก็ T H A T H A นะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย